บึงนารางมีข่าว วันจันทร์ที่ 3 กรกฎาคม 2566 เวลา 11.00 นาฬิกานำทีม โดยนายอำเภอบึงนาราง จัดกิจกรรมผู้นำทำก่อนต่อยอดสู่ความยั่งยืน ปลูกพืช ปลูกผัก ปลูกรัก เพื่อต่อยอดและขยายผลการดำเนินโครงการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร นายธงชัย ขิมมากทอง นายอำเภอบึงนาราง ประธานเปิดกิจกรรมผู้นำทำก่อน ต่อยอดสู่ความยั่งยืน ปลูกพืช ปลูกผัก ปลูกรัก บริเวณบ้านพักนายอำเภอบึงนาราง โดยนายวีรวัฒน์ คงหุ่น พัฒนาการอำเภอบึงนาราง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอได้จัดขึ้นที่บริเวณบ้านพักนายอำเภอ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอบึงนาราง และผู้นำอช.บึงนาราง เข้าร่วมกิจกรรม ทั้งนี้เพื่อต่อยอดและขยายผลการดำเนินโครงการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร และเพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้มีการปลูกผักสวนครัวจาก 10 ชนิด เป็น 30 ชนิด กิจกรรมที่จัดขึ้นประกอบด้วย ร่วมปลูกผัก 10 ชนิด ปลูกพืชผักสมุนไพร 10 ชนิด และผักกอกินผล จำนวน 10 ชนิด ที่บริเวณบ้านพักนายอำเภอบึงนาราง จำนวน 30 ชนิด ต่อมาเรามาชมภาพกิจกรรมการเตรียมแปลนและความสุขที่เกิดจากความสามัคคีกันนะคะ
ทุกตำบลน่าอยู่ ทุกหมู่บ้านน่ามอง ชุมชนอยู่อย่างพี่น้องเกื้อกูลปรองดองทั่วแคว้นแดนไทย พ.ศ. 2505 เร่งการพัฒนาชุมชน สร้างสรรค์สรรพลังชุมชนรวมประชาชนสร้างไทยยั่งยืน ทุกตำบลน่าอยู่ ทุกหมู่บ้านน่ามอง ชุมชนอยู่อย่างพี่น้องเกื้อกูลปรองดองทั่วแคว้นแดนไทย
สามัคคีค้ำจุนเมืองไทย วิกฤตใดก็ไม่เคยอับจน แก้ปัญหาด้วยพลังชุมชน ทุกทุกคนร่วมแรงร่วมใจ
ฉันก็ช่วยเธอก็ช่วยพร้อมกันช่วยช่วยกันทุกคน เพราะประมาณมีเหตุมีผลสร้างภูมิคุ้มตนสังคมเป็นสุข ทุกตำบลน่าอยู่ ทุกหมู่บ้านน่ามอง ชุมชนอยู่อย่างพี่น้องเกื้อกูลปรองดองทั่วแคว้นแดนไทย